ขอน้อมในไตรภพจบทิสา เทิดบูชาเทวดาทั่วสวรรค์ อธิษฐานขอพรองค์เทวัน จอมสวรรค์ทรงศักดาจงอารี โปรดประทานพระพรชัยพระแม่เจ้า ให้เหนือเกล้าผู้ทรงพระคุณศรี พระชนมั่นพระพรรษาท่วนพันปี ขัตติยนารีแห่งแผ่นดิน ให้ทรงมั่นพระพรรษาจำเริญสุข นิรทุกข์ทุกทิวาราตรีศิลป์เป็นร่มไทรงามสง่าคู่แผ่นดิน ให้ชาวไทยทั่วถิ่นเทิดบูชา พระมหากรุณาเมตตามาตร ไทยทั้งชาติสำนึกบุญพระคุณหา น้อมจงรักภักดีสุดพรรณนา องค์มหาพระแม่เจ้าของเราไทย วโรกาสเฉลิมชนมพรรษา เป็นมหาอุดมล้นมงคลสมัย เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ขอเทิดไท้ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมศักดิ์ชัยโสดา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่